เย้ เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Find the Kirbo นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆรู้จัก Kirbo ไหมครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับรู้จักเคอร์บี้หรือเปล่านะครับเพราะว่า Kirbo เนี่ยมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายๆกับเคอร์บี้เลยครับ Kirbo เป็นน้องของเคอร์บี้ส่วนเคอร์บี้เป็นพี่ของเคอร์โบเฮ้ยไม่ใช่แล้วนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่าหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับผมนะเอาแหละเราไปเริ่มหากันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมผมเจอแล้ว1ตัวนะครับนี่ตรงนี้ครับผมเคอร์โบสุดน่ารักนะครับนี่ตัวก็จะเป็นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะมีทั้งหมด134 ตัวนะครับตั้งแต่ระดับ Easy ยันระดับ Terrifying เลยครับคุณผู้ชมฮะผมจะเก็บให้หมดเลยนะครับผมแต่ไม่ใช่แค่ part เดียวนะเดี๋ยวได้มีต่ออย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมฮะตัวที่2นี่นะ <laughs> ปกติเนี่ยเคอร์บี้ก็จะน่ารักแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะส่วนนี้คือเคอร์โบครับคุณผู้ชมชอบแบบไหนฮะเคอร์บี้หรือเคอร์โบยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมโอเคได้มาแล้ว2ตัวนี่เห็นอีกแล้วตัวที่3เก็บมาโอเคสวอตเคอร์โบฮะแล้วก็ตัวที่4เอาเก็บไม่ได้เหรอตัวนี้ต้องทำ quest อย่างแน่นอนเลยฮะเข้ามาด้านในครับผมนี่เจออีกหนึ่งครับผมแล้วก็นี่อีกหนึ่งดีเจเคอร์โบน้องนอนหลับน่ารักตัวนี้เอา What? เราต้อง obby ไปครับคุณผู้ชมฮะไปเปิด shift lock โดดไปโดดไปโดดมาครับผมนี่ได้มาแล้ว Sleeping Kirbo คุณผู้ชมครับช่วงนี้ผมคิดมุกเสี่ยวไม่ค่อยทันเลยนะครับคิดถึงหน้าเธอก่อนแล้วกันมันง่ายดีเอาว่าเอาไปก่อน1ดอกนะครับผมเบาๆตัวนี้เก็บไปหรือยังเนี่ยเอาเก็บไม่ได้เว้ยเฮ้ตัวนี้ก็เก็บไม่ได้นะครับผมตรงนี้ต้อง quest ครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับตัวไหนที่เป็น quest นะครับคุณผู้ชมเราซูมหน้าจอออกดูกว้างๆสิแอบไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ <laughs> ตัวนี้ใส่หมวกทหารซะด้วยเคอร์โบเวอร์ชันทหารและก็นี่อีกหนึ่งครับผมบีเคอร์โบครับคุณผู้ชมฮะตัวเบลเลอร์เลยครับกำลังดูดน้ำหวานอยู่อันนี้ใส่รหัสผมไม่รู้รหัสอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับพวกรหัสพวก puzzle เนี่ยเราเก็บตัวง่ายๆกันก่อนนะครับคุณผู้ชมตรงนี้มีเคอร์โบไฟไหม้ใครก็ได้ช่วยด้วยเก็บมาก่อนเลยครับผมไฟเคอร์โบในบ้านเข้าได้ไหมเข้าได้นี่เคอร์โบตัวเหลี่ยมครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ล่ะ ปล่องไฟเข้าไม่ได้โอเคหมดแล้วในบ้านคุณผู้ชมเชื่อผมไหมตรงนี้ต้องมีเคอร์โบซ่อนอยู่ครับผมนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่คอยดูนะต้องมีสักตัวแหละเราเจอแบบนี้มาเยอะแล้วครับผมนี่ไง <laughs> น้องเป็นวัวแอบไม่เนียนครับผมอยู่นี้ทุกคนอยู่นี้มาเก็บตรงนี้แล้วโอเคแล้วตรงนี้เหมือนว่าจะไปได้นะ UFO ครับเฮ้ยเราเจอเคอร์โบตาเดียวมาหากันต่อครับผมเอาแล้วเดี๋ยว กระโดดตรงนี้ได้เฉยเลยเว้ยโคตรเนียนเลยครับคุณผู้ชมดูหน้าสิเคอร์โบตัวนี้เนียนจัดแล้วก็ตรงนี้ครับผมในน้ำนี่ Water Kirbo ครับผมเอ๊ะด้านบนตรงนี้ล่ะใช่ไหมผมว่า ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับผมเก็บไม่ได้แต่ว่าตรงนี้ใช่แน่นอนครับผมเห็นแล้วอยู่บนภูเขาเราต้องกระโดดขึ้นไปไต่เถาวัลย์ขึ้นไปครับคุณผู้ชมไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป map นี้วิ่งไม่ได้นะครับคุณผู้ชมฮะแต่ map เขาน่ารักมากเลยอ่ะล็อบเคอร์โบครับผมส่วนตัวนี้เรายังไม่ได้เก็บงั้นก็กระโดดลงมาครับผมน้ำไม่จมด้วย <laughs> ทำไมดีจังเลยเนี่ยแบบเนี้ยไม่จมน้ำเก็บมานี่คือใครบอมเคอร์โบครับแล้วก็ตรงนี้โอ้โหมีหลายตัวเลยอ่ะเก็บมาหนึ่งครับผมอ้าวไม่ใช่เหรออันนี้ไม่ใช่เคอร์โบอันนี้แล้วแกเป็นตัวอะไรนี่ล่ะนี่ใช่ไหมนี่ใช่ครับผมฟานซี่เคอร์โบครับตรงนี้ล่ะเอ๊ะเก็บมาเยอะแยะไปหมดเลย Metal Kirbo และก็ตรงนี้อีกหนึ่งหรือเปล่าโอ้โหตอนนี้ได้เยอะไปหมดแล้ว1 2 3ไม่รู้แล้วกี่ตัวครับเดี๋ยวค่อยไปกดดูทีหลังกันละกันนะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้คืออะไรอ่ะเป็นคำใบ้เหรอ 0v0 เอ้า เก็บได้เฉยเลยว่า New Kirbo คุณผู้ชมอ๋อเป็นลายเซ็นผู้พัฒนา map นะครับผมน่ารักจัดๆตรงนี้เก็บไม่ได้ครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมเดินชนแล้วไม่ได้เลย <laughs> คือ map เนี้ยเดินแล้วติดกันอ่ะเดินชนเพื่อนบ่อยมากตรงนี้นี่ไงได้มาอีกหนึ่งเอ้ยข้างบ้านตรงนี้มีคุณผู้ชมเก็บมาเลยครับผม Builder Kirbo ตรงนี้มีไหมเห็นเพื่อนมาทำอะไรอ่ะอ๋อให้ใส่ password เฮ้ยข้างบนใช่ไหมเอ้าใช่ด้วยเว้ย <laughs> ผมว่าแล้วเชียร์เมื่อสักครู่เห็นเพื่อนมาจากตรงนี้นะครับผมถ้าไม่ได้เข้าไปใน warp ตรงนี้ก็กระโดดเก็บตรงนี้เลยครับผมแล้วก็เก็บมาครับเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมฮะมีอีกไหมแถวนี้ผมเชื่อว่ามันต้องมีอย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวขอดูซิเราได้กี่เคอร์โบแล้วเนี่ย22เคอร์โบแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะไปเราจะไปกันต่อแบบยาวๆครับตรงนี้เก็บมาแล้วเนาะโอเค คุณผู้ชมด้านบนขับมิกตรงนี้มีเคอร์โบอยู่1ตัวเก็บมาเลยครับผมแล้วก็ตรงนี้4ตัวเลยแต่ขอเก็บตรงนี้ก่อนนะอุบะ Boyfriend Kirbo เราต้อง obby ไปผมโดดไปโดดไปครับผมโดดระวังตกระวังตกแต่ว่ากระโดด obby เขาง่ายหน่อยนะฮะเพราะว่าไม่มีวิ่งเร็วเนาะเพราะฉะนั้นเทคนิคการกระโดดก็จะไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับว่าแต่เราจะไปเก็บไอ้4ตัวนี้ยังไงเนี่ยอ๋อผมรู้แล้วเหยียบหัวเพื่อนมาใครก็ได้ตัวสูงๆนี่ขอปีนหน่อยขอปีนหน่อยเดี๋ยว <laughs> ต่างคนต่างแย่งกันเก็บนะครับผมโอเคขึ้นมาได้แล้วไปหาต่อครับผม อีกหนึ่งตัวอยู่บนต้นไม้เจอแล้วมานี่เลยวิงเคอร์โบบนราคาตรงนี้ด้วยคุณผู้ชมครับเรายังไม่ได้เก็บนะครับผมบนราคาตรงนี้เดี๋ยวผมขอเดินเช็คตรงพุ่มหญ้าตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อจะเจอเคอร์โบซ่อนอยู่ไม่มีโอเค ตรงนี้ล่ะ นี่ไง <laughs> ผมว่าแล้วนี่ไงคุณผู้ชม Red Kirbo นะครับคือไม่เนียนเลยอ่ะตัวเนี้ย เราต้องกระโดดขึ้นวัวแล้วก็ขึ้นบนหลังคาเก็บมาครับผม Rooster Kirbo ไก่นั่นเองครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตรงนี้ UFO Kirbo ครับผมอ๋อเราเก็บไปแล้วด้านในยาน UFO ครับ ตรงนี้ล่ะตรงนี้มีตัวหนึ่งอ่ะเห็นอยู่นะมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยโยโย่เคอร์โบนะฮะนี่มันเคอร์โบฮิปฮอปนั่นเองครับคุณผู้ชมฮะเจออีกหนึ่งแล้วครับผมด้านบนตรงนี้ครับแต่ว่าตรงนี้ผมว่าเราเก็บได้แน่นอนนี่ไงกิจเคอร์โบโอเคเดี๋ยวเราต้องกระโดดขึ้นไปใช่ไหม เฮ้ย warp มาได้ตรงท่อนี้ครับผมเพราะฉะนั้นโอ้โหมี3ตัวเลยเหรอเก็บตัวไหนก่อนดีอะเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันฮึบ ไม่ถึงอะอีกนิดเดียวเอาใหม่นะ ฮึบ ไม่ถึงเหมือนเดิมฮึบ ถึงแล้วครับผมนี่มันซัสเคอร์โบหรือว่าเคอร์โบ Among Us นั่นเองครับผมคุณผู้ชมน่ารักมากเลยอะตัวนี้ผมชอบอะฮึบโดดไปโดดมาโดดไปแล้วก็โดดเก็บเลยครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับเคอร์โบเต่านินจาครับคุณผู้ชมมานี่เป็นไงโคตรน่ารักเลยคุณผู้ชมครับเราเดินผ่านตรงนี้มาได้ไงเนี่ยตัวเบอร์เรอเลยครับผมเคอร์โบคานั่นเองครับคุณผู้ชมและเมื่อสักครู่นี้ที่เราบอกว่าเราจะขึ้นไปเก็บอ่ะผมยังหาทางขึ้นไม่ได้เลยเดี๋ยวนะเจ้าหัวไฟนี่เราเก็บไปแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราโอ้ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วมันเป็นบล็อกใสๆครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหไกลซะด้วยนะ เราต้องกระโดดขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมเหยียบหัวเพื่อนขอเหยียบหัวหน่อยใครก็ได้ ใครก็ได้ขอต่อตัว ได้แล้วครับผมทีนี้ก็กระโดดไปโดดไปครับผมโอ้โหใสใสมากใสจัดๆมองแทบไม่เห็นเลยครับคุณผู้ชมเพื่อนเดี๋ยว เพื่อนโดดไปอย่าเพิ่งเหยียบมันติดมันกระโดดไปไม่ได้นะครับคุณผู้ชมฮะถ้ามีคน นี่ไงเห็นปะคือเพื่อนสามารถผลักคนอื่นตกได้นะครับผมตรงนี้แบบนี้นี่ดีจริงแกล้งกันได้ตรงนี้เก็บไปอย่างอีโต้เคอร์โบครับผมเอาไม่ใช่ <laughs> ไนเคอร์โบอีโต้เคอร์โบก็มาว่ะแล้วตรงนี้เดินไปได้เลยใช่ไหมไม่ตายโอเคไปครับไปครับผมอ๋อลืมไปว่ามี teleport นี่หว่าทำไมเราไม่ warp ครับผมเรามาโซนทะเลทรายกันแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเก็บมาหนึ่งครับผมในบ้านตรงนี้มีไหมด้านบนไม่มีออกมา นี่ไงเจออีกหนึ่งครับผม Shadow Kirbo แล้วก็ลูฟี่เคอร์โบหรือเปล่าเนี่ยชัวร์ป้าบเลยเนี่ยลูโฟเคอร์โบ <laughs> กันลิขสิทธิ์แบบจัดๆอะบอกเลยแบบนี้โคตรสุดครับผมคุณผู้ชมด้านบนนี้ผมเชื่อว่าต้องมีอีกหนึ่งอย่างแน่นอนนั่นไงจริงด้วยเอ๊ะใส่เขาแบบนี้โอ้โห ชัวร์เลยครับนี่คือคอนเนอร์เคอร์โบครับคุณผู้ชมฮะเขาเป็นยูทูบเบอร์แต่ว่าผมเก็บตัวนี้ก่อนครับผมฟักทองเคอร์โบแล้วก็ตัวนี้เก็บมาอีกหนึ่งเอ้าเก็บไม่ได้เว้ยเขาหลอกเราตัวนี้ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมฮะโอเคเราไปบนยอดพีระมิดตรงนี้ต้องเป็นซันเคอร์โบอย่างแน่นอนครับผมเพราะว่าสว่างจ้าซะขนาดนี้ส่องนานๆเดี๋ยวตาจะบอดชัวร์ป้าบแน่นไงซันเคอร์โบครับด้านหลังพีระมิดก็มีเยอะเหมือนกันครับผมเก็บตรงนี้ก่อนเลยนี่คือตัวอะไรนี่สีฟ้าไม่ใช่ water คิงเคอร์โบครับผมทำไมเขาไม่อยู่เนี่ยคิงเคอร์โบจมทรายอยู่อีกหนึ่งตัวมีบิงด้วยฮะตัวนี้ครับผมโอเคแล้วก็ตัวนี้ครับคุณผู้ชมฮะนี่เหมือนเพนกวินนะเพนกวินหรือเปล่า เอ้า ไม่ใช่อีกแล้วเขาหลอกเราคุณผู้ชม <laughs> โดน map หลอก 2-3 รอบแล้วนะเนี่ยโอเค ด้านขวาตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งครับบริเวณป้ายตรงนี้นะครับผม Go to Toffee Tundra โอเคเหยียบหัวเพื่อนแล้วโดดขึ้นไปเย่ได้มาแล้วครับผมเต่านินจาเคอร์โบครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าไม่ใช่นะเป็นชื่อทีมเวิร์คเคอร์โบผมรู้แล้วเราจะขึ้นไปบนหลังคาบ้านยังไงครับโดยการกระโดดไต่ถังตรงนี้ขึ้นไปโดดขึ้นไปโดดขึ้นไปครับผมมีตัวหนึ่งนี่ Lightning Kirbo ตัวนี้เรายังไม่ได้เก็บใช่ไหมคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เราไปเก็บข้างหลังพีระมิดนะครับลืมไปว่าข้างหน้าก็มีนี่ว่ะเก็บมาครับผมอยากเป็นปูไทยจะได้อร่อยถูกใจเด็กไทยทุกคนเข้ามาด้านในตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะ Sand Kirbo ครับผมเมื่อสักครู่นี้ที่เราเก็บไปครับผมได้มาอีกหนึ่งครับผม Base Kirbo ฮะตรงนี้คืออะไรอ่ะ3ตัวเรียงกันเอ้า warp มาที่ไหนเนี่ยที่นี่ที่ไหนใครรู้บอกทีเอ้า warp ออกมาเฉยเลยเดี๋ยวนะกลับเข้าไปใหม่ครับผมมันต้องมีผมเชื่อมันต้องมีเคอร์โบซ่อนอยู่ว่าแต่มันซ่อนอยู่ตรงไหนเท่านั้นแหละ เดี๋ยวนะลองเดินหาดูสิตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่เอาเป็นว่าไม่รู้ก็แล้วกันนะครับผมมาเก็บตรงนี้ก่อนเลยมอมมี่เคอร์โบครับผมเราจะไปโซนทอฟฟี่ทันด้าต่อเลยนะครับคุณผู้ชมฮะมาครับผมดูซิว่าเขามีอะไรนี่เจออีกหนึ่งครับผมกำลังปล่อยฟองอยู่เลยน้องน่ารักนะครับผมตัวนี้เป็น snowman แต่ว่าต้อง quest อีกแล้วเพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับนี่เป็นไงคุณผู้ชมหน้าตาแมลลี่เคอร์โบครับผมเพื่อนอย่าบังสิขอโทษที่หน้าไม่คมพอดีหน้ากลมแถมจิ้มริมแหมหล่อเท่ซะเหลือเกินเคอร์โบตัวนี้และเพื่อนขึ้นไปทำอะไรบนต้นไม้ตรงนี้ต้องมีอีกหนึ่งตัวแน่นอนโดดขึ้นไปตามเพื่อนไปครับผมตามเพื่อนขึ้นไปฮะขึ้นมาแล้ว ไม่เจออะไรขึ้นมาเพื่อ <laughs> ผมก็บ้าจี้กระโดดขึ้นไปตามเพื่อนครับตรงนี้ได้ว่ะคุณผู้ชมผมเห็นแล้วชัวร์ป้าบนี่ต้องเป็นเป้าเคอร์โบอย่างแน่นอนครับเราต้องต่อตัวกันขึ้นไปเพื่อนโอเคเรามาช่วยกันเหยียบหน่อยฮะเดี๋ยวผมจะเป็นฐานให้ทุกคนกระโดดเหยียบขึ้นไปนะแล้วก็สลับกันโอเคไหมเก็บตรงนี้อ๋อ ผมเห็นแล้วคุณผู้ชมมันเป็นเส้นว่ะสงสัยเราต้อง obby ตามทางไปแน่เลยชัวร์อ๋อเราต้องขึ้นต้นไม้ต้นนี้โอเค get แล้วไปโดดขึ้นไปครับผมโดดโดดติดโดดแล้วติดติดแล้วโดดโอเคเปิด shift lock มาจากนั้นก็ไปครับผมฟลามิงโก้สีชมพูเหมือนเคอร์โบเลยนะครับผมนี่ ได้มาแล้วอาร์เชอร์เคอร์โบครับคุณผู้ชมฮะหรือว่าจะใช้อีกเทคนิคก็ได้นะเทคนิคก่อนหน้านี้ที่เราทำอ่ะคือต่อตัวกันแล้วก็เก็บเลยนะครับผมแล้วผมเจออีกหนึ่งครับผมนี่ใช่ไหมเนี่ยแพนกวินเคอร์โบนั่นไง <laughs> ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะผมชอบแบบนี้น้องน่ารักคุณผู้ชมฮะในบ้านมีครับเมื่อสักครู่เห็นเพื่อนเข้าไปตามครับผมเพื่อนเข้าเราตามครับผมกระโดดเก็บมาหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งครับผมดอวิงเคอร์โบ ตรงนี้ล่ะนี่ไงนั่งโซฟาอยู่เนี่ยเจอแล้วโอเคแล้วก็รูปถ่ายตรงนี้นับไหมไม่นับเอ้ยอันนี้มันเป็ดเรื่องไอ้นั้นนี่นาคุณผู้ชมเอาแล้วผมได้ครับ ได้ภูเขาไฟเคอร์โบตรงนี้มาครับผมเป็ดเรื่องอันนั้นนะคุณผู้ชมฟีเนียสแอนด์เฟิร์สใช่ไหมหรือผมจำผิดยังไงขอโทษด้วยนะฮะแต่ว่าผมจำไม่ผิดหรอกนะเพราะความจำผมมันระดับ300 IQ ครับผมได้มาอีกหนึ่งครับผมกำลังนอนอยู่เลยน้องน่ารักอันนี้คืออะไรต้นคริสต์มาสนี่ไงบนต้นคริสต์มาสก็มีอีกหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะหมดแล้วบ้านตรงนี้หมดแล้วนะครับผมออกมาครับข้างบ้านมีไหมมีหนึ่งกำลังฝังผนังอยู่เลย <laughs> วูดเคอร์โบโอเคด้านหลังโอ้โหมีที่ขึ้นด้วยไต่ขึ้นไปเลยครับผมแบบนี้บนหลังคาบ้านซันตาคลอสเคอร์โบ แล้วก็ตัวนี้โดดอืบถึงด้วยเว้ยคิดว่าแต่ไม่ถึงครับผมฮีโร่เคอร์โบเป็นซุปเปอร์แมนเลยครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมฮะเอ้ยรังต้นไม้ตรงนี้มานี่เลยเจ้า snowman เคอร์โบหมดยังเนี่ยเอ๊ะตัวนี้ยังไม่ได้เก็บก่อนครับผมตอนนี้เราได้กี่ตัวแล้วครับคุณผู้ชมฮะ62 ตัวแล้วนะครับผม oh my god นี่เพิ่ง part แรกนะครับคุณผู้ชมฮะได้สกีเคอร์โบมานะครับผมตรงนี้คืออะไรอ่ะ เข้าไปได้ไหมไม่ได้โอเค ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็เอ้ยนี่ ครูเคอร์โบแอบเนียนเลยนะครับอยู่หลังกำแพงตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้เราเก็บไปยังเนี่ยเพื่อนบอกอยู่นี่ยังไม่ได้เก็บซะตรงนี้เก็บไปแล้วนะครับผมตรงท่อตรงนี้ warp ได้อย่างแน่นอนครับผมนี่เป็นท่อมาริโอโอ้โหเพียบเลยคุณผู้ชมเคอร์โบเพียบเลยนี่ไงเก็บมาได้ละหนึ่งตัวมีอีกไหมตรงนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งครับผมชนมันทุกตัวบอกเลยว่ายังไงก็ได้แน่นอนนี่ตัวใหญ่สุดครับผมคุณผู้ชมฮะเมกะเคอร์โบนะครับเราจะไปโซนใหม่ที่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับผมใน map นี้ครับนั่นก็คือแคนดี้แลนด์นั่นเองครับผมคุณผู้ชมฮะโอเคทำไมเราไม่ warp อีกแล้ว เพื่อนเขาฉลาดเพื่อนเขา warp นี่ตัวนี้ quest ครับคุณผู้ชมมาเอาไว้ก่อนนะ ตัวไหนที่เป็น quest นะครับเฮ้ยเขาทำ map สวยนะ map คล้ายๆ Find the Marker เลยครับคุณผู้ชมฮะแต่ไม่เหมือนกันมากนะครับผมรู้สึกว่าตรงนี้จะดูเยอะกว่า Find the Marker นะในส่วนของพวกโมเดลลูกอมต่างๆนะครับตรงนี้เข้าไปได้ไหมถ้ำน้ำตกช็อกโกแลตเข้าไปได้ไหมเมื่อสักครู่นี้เห็นเพื่อนกระโดดแล้วหายไปไหนอะ เอ๊ะเข้าได้ปะไม่ได้โอเคงั้นไม่เข้าก็ได้นะครับผมเจอแล้วหนึ่งนี่ไง เก็บมาเลยครับผม Orange เคอร์โบแล้วก็ในบ้านตัวนี้ครับผมตัวตลกเคอร์โบครับคุณผู้ชมฮะผมว่าเขาต้องเล่นมุกเดียวกับ Find the Marker แน่เลยครับคุณผู้ชมฮะที่แบบว่าเข้าไปในลูกอมได้มันต้องมีสักอันคุณผู้ชมเชื่อผมไหมอมยิ้มเนี่ยแต่ก่อนอื่นฮะเราต้องดูก่อนครับผมว่าเป็นอันไหนเอ๊ะอันนี้คืออะไรอะ warp อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย warp มาที่ไหนแล้วเนี่ยแล้วก็เก็บมาเลย Rainbow เคอร์โบครับผม warp เข้ามาได้แต่ออกไม่ได้ครับผมเพราะฉะนั้นกด warp teleport ตรงนี้แล้วก็ warp มาที่ candy ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเอ๊ะมงกุฎตรงนี้อะไรกันนี่กระโดดเก็บมาเอาไม่ใช่แฮะ warp มาที่ไหนแล้วเนี่ยโอเคคุณผู้ชมเราต้อง obby ไปอีกแล้วนะครับผมก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปเพื่อนตายแล้วก็ตายกันเป็นหมู่คณะด้วยนะครับผมจะไม่ตายผมต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบ <laughs> อย่าเบียดนะคนข้างหลังอย่าเบียดแล้วก็โดดไป ตกครับผมยากอ่ะเนี่ยจะเป็นเคอร์โบที่ยากที่สุดก็โอ้ my god เรา warp กลับมาที่เดิมนะครับผมนะเฮ้ยโอริโอเคอร์โบแอบไม่เนียนครับผมตรงนี้เห็นน้องแล้วตรงนี้อีกหนึ่งช็อกโกแลตเคอร์โบครับผมเก็บมาแล้วก็ตรงนี้เจ้าตู้ลูกอมเคอร์โบเก็บมาครับผมบอเคอร์โบแล้วก็ตรงนี้ครับตรงก้อนหินนี่หู combo ต่อเนื่องเลยนะครับผมได้รัวๆเลยคุณผู้ชมตอนนี้เรามีกี่ตัวแล้วเนี่ยได้มา75เคอร์โบแล้วอะลองกระโดดใส่ลูกอมดูสิโอเค เข้าไม่ได้แฮะมันต้องมีสักอันที่เข้าได้ตรงนี้ผมเชื่อเข้าได้นั่นไงว่าแล้วอันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ยใส่หมวกขอดูซิใส่หมวก สีดำไม่ใช่ตัวนี้แฮะโอเคทางเดียวที่เราจะรู้คือการกระโดดไปครับผมระวังด้วยนะเพื่อนบล็อกมันจะค่อยๆหายหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม เฮิบโดดมาเก็บเลยครับผม Magic เคอร์โบครับผมเห็นน้องแล้วน้องเป็นเชฟครับคุณผู้ชมฮะน่ารักก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าหน้าใหญ่อะเคอร์โบแน่นอนครับผมหน้าเบ้อเร่อเลยครับคุณผู้ชมฮะโอเคโดดขึ้นไปตรงนี้ผมเชื่อว่าต้องมีอย่างแน่นอนด้านบนเนี่ยเราจะกระโดดขึ้นไปอึ๊บอึ๊บ อีกนิดนึงขอเหยียบหัวหน่อยโอเคโดดขึ้นมาได้แล้วนะครับผมไหนอะไหนเคอร์โบผม ไม่มีเหรอ <laughs> เราก็เข้าใจผิดคิดว่าข้างบนมีเคอร์โบครับคุณผู้ชมฮะไม่มีเฉยเลยมาผมเห็นแล้วแอบอยู่ตรงนี้นี่ไงแอบไม่เนียนนะเราอะสตรอเบอรี่เคอร์โบครับผมเรายังไม่ได้ดูในบ้านเลยอะเดี๋ยวขอดูในบ้านหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะมีไหมผมเจอแล้วหนึ่งฮะแคชเชียร์เอาไม่ใช่เหรอไอเราก็คิดว่าแต่แคชเชียร์ไอตัวนี้มันดำดินได้มันคล้ายๆโปเกมอนเลยนะครับ <laughs> รู้สึกว่าเคอร์โบนี่ก็ใส่มาหลายเรื่องเหมือนกันนะครับผมตั้งแต่วันพีซแล้วคุณผู้ชมลูฟูนะครับเขามีแต่ลูฟี่อันนี้ลูฟูครับผมได้มาอีกหนึ่งครับผมคุณผู้ชมฮะโอเค น่าจะหมดแล้วครับผมในบ้านอ๋อเราสามารถสนับสนุนเขาได้โดยการซื้อเสื้อกดซื้อตรงนี้ได้ป่ะไปต่อครับเฮ้ นี่ล่ะนี่ไงคุณผู้ชมเนียนเลยครับผมแอบอยู่หลังลูกอมตรงนี้นะครับผมเห็นแล้วอีกหนึ่งตัวคุณผู้ชมอยู่นี่อยู่บนหลังคาบ้านเลยครับผมตัวเบลเลอร์ว่าแต่เราจะขึ้นไปไงอ่ะเดี๋ยวนะเข้ามาข้างในตรงนี้ มันต้องมีทางขึ้นดิลองดูเผื่อมีเสาล่องหนนะครับอยู่มุมบ้านอะไรแบบนี้มีไหมโดดไม่มี หรือว่าเราต้องปีนหน้าต่างขึ้นไปหรือเปล่าตรงนี้ก็ไม่มีแฮะงั้นต้องลองดูนอกบ้านก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะเผื่อจะมีทางขึ้นโอเคเจอแล้ว <laughs> ทางขึ้นมาเลยมาล่ะไม่เห็นได้ไงครับเนี่ยโอเคเฮ้ยนี่อีกหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะเนียนเลยครับผมตรงนี้โอเคแล้วก็มาด้านหน้าครับผมจากนั้นก็กระโดดลงไปแล้วก็เก็บมาครับผมเฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยเคอร์โบกำลังจะเจอปลาฉลามกินแล้วเก็บมาเลยครับผมนี่มันกากอยนี่หว่าในเรื่องโปเกมอนเนี่ย <laughs> ใช่เลยคุณผู้ชมหน้าอย่างเหมือนนะครับผมนี่นอนอาบแดดอยู่ตรงนี้ครับผม sunburn เคอร์โบครับคุณผู้ชมฮะหมดยังนี่อีกหนึ่งครับผมคุณผู้ชมครับรู้ไหมครับว่านี่คือเคอร์โบอะไรครับผมดูนี่ mermaid เคอร์โบ <laughs> คิดได้ไงผู้พัฒนา 300 IQ ครับผมถึงหน้าผมจะไม่หวานแต่น้ำตาลในเลือดสูงเคอร์โบบอกครับนี่อีกหนึ่งครับคุณผู้ชมมาตอนนี้เราได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยขอดูสิ86เคอร์โบครับผมหูยเก็บเพลินไปหน่อยครับคุณผู้ชมฮะล่อไปสักเกือบ100เลย เอาเลยครับผมสำหรับ Find The Kirbo ใน part แรกนี้ผมขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวค่อยไปต่อกันใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้เราหาไปได้ถึง 86 ตัวเลยครับผมถือว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่านี่เพิ่งเริ่ม part แรกเองนะครับคุณผู้ชมฮะเอาละและถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยครับอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย้